สามเณรเล่าเรื่อง ตอน วันมาฆบูชา
วันมาฆบูชาเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทอันถือได้ว่าเป็นหัวใจของคำสอนในพระพุทธศาสนา คือโอวาทปาติโมกข์ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม แต่ถ้าปีใดมีอธิกมาสคือเดือนแปดสองหนวันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันเพ็ญกลางเดือนสี่เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นที่พระเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธพรรษาแรกแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในวันนี้เรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นสี่ประการได้แก่ ประการแรกพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ประการที่สองพระสงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันตขีณาสพทั้งสิ้น ประการที่สามพระสงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนได้รับการอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ประการที่สี่วันนั้นเป็นคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงส่วนที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารก็ได้มีการจัดงานวันมาฆบูชาขึ้นเช่นกันโดยเริ่มที่ตอนเช้าพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตรอบบงบรมบรรพตภูเขาทอง และมีการแสดงพระธรรมเทศนาที่พระอุโบสถ ส่วนในตอนกลางคืนก็ได้มีการเวียนเทียนขึ้นที่องค์บรมบรรพตภูเขาทองฉะนั้นจึงนับได้ว่าวันมาฆบูชาเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนทุกคนควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง